ผู้หญิงทำมาหากิน
ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิพาดา 3 สูตรในกล่องเดียว ดูดีแค่ช่วยปิดผมขาว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการผู้หญิงทำมาหา
ผู้หญิงทำมาหากิน
วันนี้ก่อนที่จะอัปเดตเรื่องของคุณแม่พี่ฮาย
ค่ะผู้หญิงคนนั้น
ออกจากโรงพยาบาลผู้หญิงคนนั้น
ค่ะ
ขอคุยถึงผู้หญิงคนนี้ ใส่กระโปรงแล้วสวยนะมีคนชม
<laughs> โอ
เอาเหรอ้แม่เหรอ
มา ใช่ไหมคะคุณผู้ชมคะใส่กระโปรงแล้วสวยใช่ไหมคะ
เขาเป็นคนสับเอวเขาสับ
เขาเป็นคนเชฟบะ
ใช่คุณชอบไหมคะไหมคะผู้ชายขอฝากด้วยนะคะ
แม่เอาเพลงได้แล้วเก่งมาก
เอาใจแฟนคลับรายการผู้หญิงทำมาหากินโดยเฉพาะเลยนะถามกันเข้ามาเยอะว่าผู้หญิงคนนั้นเมื่อไหร่จะใส่กระโปรง
ใช่ อืม
วันนี้แคปหน้าจอไว้เลยนะ
แต่ไม่ใส่ทุกครั้งนะ
มาที่
คุณยาย
คุณยายเป็นไง
ผู้หญิงคนนี้
ค่ะ
คุณแม่เป็นไงอัปเดตหน่อย
คุณแม่ดีขึ้นแล้วค่ะก็ต้องเยียวยากันสุดฤทธิ์สุดเดชเพราะว่าคนแก่เนี่ยพอป่วยแล้วนะคุณแม่จะฟื้นฟูช้ากว่าพวกเรา
ค่ะ
ให้เล่าความดื้อของแม่แม่
งอแง
เลเวลไหนแม่ดื้อเลเวลไหน
งอแง โอ้โหตัก
อ่ะ1 ถึง 10 1 ถึง 10
1 ถึง 10แม่เป็นร้อย
นะ
ทะลุทะลุทะลุ
จริงเหรอ นี่ไม่เครียดตายหรือเนี่ย
เครียดคุณแม่หนูเครียดมากหนูทำงานอยู่นอกบ้านเงี้ยหนูก็ต้องรีบกลับไปดูเพราะว่าแม่เนี่ยจะไม่ฟังใครเลย
เฮ้ยเห็นบอกว่าตอนนั้นจับ
เพราะถือว่าคนอื่นไม่มีอิทธิพลกับ
เนี่ยก็ธรรมดาแหละคนแก่แต่หนูทำไปเถอะเพราะว่าสิ่ง
พระในบ้าน
ที่หนูทำเนี่ยนะ
อืม
ทุกคนเขาชื่นชมพวกเราก็ชื่นชมื
อ ม
ก็คือการดูแลพระในบ้าน
พระในบ้าน
ใช
ใช่
ที่พูด่มาแบบนี้เหมือนกับแขกรับเชิญเราเลยคุณผู้ชมค่ะ
อ๋อเหรอ
ทำไมฮะแม่
ในวันที่เธอทำงานนอกบ้านเป็นเสาหลักอยู่แล้วแต่พอทำงานกำลังพีคๆกำลังได้เงินเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ลองคิดดูดิคุณพ่อไม่สบายคุณแม่ไม่สบายในเวลาใกล้ๆกัน
ค่ะ
จะเลือกทำยังไงแต่แขกรับเชิญของเราคนนี้เธอเลือกที่จะวางงานทุกอย่างแล้วกลับไปดูแลพระที่บ้านที่กำลังป่วยไข้
โอ้โหต้องทำต้องทำ
แล้วหลายคนน่าจะเคยเป็นลูกค้าเธอมาก่อนแล้ววันนี้จะบอ
<laughs>
อืม
กว่าเธอกลับมาเปิดแล้วนะคะขอต้อนรับพี่เล็กจากร้านเทยทะเลซีฟู้
เย้
ด
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
ตายแล้ว
ไม่รู้ใครเคยได้ยินไหมมีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะชื่อร้านเทยทะเลซีฟู้ดอ่ะ
เคยได้ยินค่ะ
ดังมาก
เป็นร้านแรกๆที่มีให้เป็นบุฟเฟ่ซีฟู้ด
บุฟเฟ่ซีฟู้ดค่ะ
ใช่ไหมวันนั้นไอเดียมายังไงอ่ะ
ใช่ คือตอนแรกเลยอ่ะเล็กเนี่ยทำสไตลิสต์มาก่อน
อืม
แล้วก็เลยแบบอยู่ดีๆก็เราเป็นคนชอบกินซีฟู้ดอยู่แล้วอาทิตย์นึงกินประมาณ 3-4 วัน เราก็เลยมีความรู้สึกว่าด้วยความเป็นหนูเนาะทำอะไรต้องสุด
อืม
กินขนาดเนี้ยเปิดร้านดีกว่า
นี่
นี่
นี่เรื่องจริง
ตอนนั้นเปิดที่
เปิดที่ราชพฤกษ์ค่ะแล้วประเด็นคือด้วยความที่เป็นเราเนาะกระเทยเนาะ
เป้
ใช่ไหม
เราก็เป็นคนชอบกินเพราะฉะนั้นเราจะใช้วัตถุดิบที่มันคุณภาพก็คือแบบเฮ้ยเราต้องกินได้เราต้องอร่อยเราต้องแซ่บเราต้องถึงใจอะไรอย่างเงี้ยกำไรไม่ต้องคิดถึง
อืม เกรดพรีเมียมเลย
อืม
เอาให้มันกินแล้วเรารู้สึกดีก่อน
ตอนนั้นปังมากบอก
อืม
ใช่ครับ
เลย
ใช่
ก็ตอนนั้นรู้สึกว่าตอนเป็นบุฟเฟ่ ประมาณ70คิวต้องรออยู่ข้างหน้าอะไรเงี้ย้
โอ ย
ใช่
ดารามากินเยอะเลยอ่ะ
ดาราต้องไปกินนะแม่
ค่ะ
นางเอกนางงามไปกินเต็ม
เบื้อง
ค่ะ
หมดเลย
หน้าเบื้องหลังไปกันหมด
ก็
ใช
เลย
เป็นเพราะว่าพี่เล็กด้วยแหละ
่
ดาราก็เลยต้องไปใช่ไหม
น่าจะ ส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นที่เราด้วยว่าเราชัดเจนมากว่าเฮ้ยเราจะทำอะไรแล้วเราทำร้านเนี่ยเราให้คนเห็นตั้งแต่เราถมดินหนูก็ไปแล้วไปออกเหล็กไปอะไรหนูก็ไปท
อืม อืม
ทำเองหมดเลยเหร
อุ้ย
ำคือด้วยความที่เราอยากรู้ว่ามันทำแล้วมันเป็นยังไง
อ อืม
คือกระเทยไม่ใช่จะมานั่งสอยผ้าอย่างเดียว
เออ
นางก็อยากรู้ว่าทำแล้วเป็นยังไงทาสี
นี่ดู ดูนี่
paint ร้านทำอะไรทุกอย่าง paint เป็น 3D
เออเออเออ อืม
paint เองเพราะเราจบเพาะช่างเราก็มีความรู้สึกว่าเราอยากให้คนมาแล้วแบบเป็น
เออ
landmark ถ่ายรูปสวยอะไรอย่างเงี้ย
เอ
อืม
นี่นี่นี่อ่ะจริงนะ
โอ้ย
อ
ใช่ค่ะนั่งทำจริงค่ะ
โอ้โห
มีหุ้นด้วยมีหุ้นทั้งหมดกี่คน
ย
ตอนนั้นมี5คนค่ะ
และทุกคนทำเหมือนกันไหม
ก็แบ่งกันไป
พี่เล็ก เป็นสไตลิสต์นี่จบแฟชั่นมาหรือเปล่าพี่
อูไม่ได้จบเลยค่ะแต่ถ้าเอาจริงๆแล้วอะหนูอะจบ interior ตกแต่งภายใน
โอ
อื้
เก่งมาก
นะคะแล้วก็จบทำอาหารมา
ม
เห็นบอกว่าอาหารเองก็ได้ไปเรียนด้วยไปเรียนที่
ไปเรียนที่โอเรียนเต็ลค่ะโอแฮปตอนนั้นมี plan ว่าจะไปเมืองนอกสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ไป
โอ้ การทำบุฟเฟ่ต์อะต้นทุนมันต้องสูงมากอ่ะ
ใช่ค่ะต้นทุนสูงมากเพราะว่าและอย่างหนึ่งราคาของมันมีขึ้นมีลง
อืม
มันเหมือนหุ้นเลยค่ะช่วงนี้น้ำทะเลหนุนน้ำทะเลตาย
อืม อืม
ปูไม่มีช่วงนี้เป็นหน้าของฤดูนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้อง
อ๋อ
อืม
ดูว่า
เอาแล้วถ้าช่วงไหนแพงเราตั้งราคาแพงก็ไม่ได้
manage มัน ไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันเป็น basic
อ๋อ
อืมต้องตายตัวราคา
ใช่ หลายคนบอกว่าบุฟเฟ่ได้กำไรดีหนูบอกเลยว่าถ้าเกิดเราใช้คุณภาพแน่นอนเลยกำไรมันค่อนข้างจะน้อยมาก
มาดู
อืม
แต่ถามว่าทำด้วยความสนุกอย่างหุ้นส่วนหนูเนี่ยในหุ้นส่วนเก่าหนูนะ
อ๋ออ๋อ
สวัสดีค่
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 พี่โก
ะ
นี่ก็
ะ
ะ
ยังตามมาอยู่ในเราเหลือกัน2คน
พี่โก พี่โก
อืม
มาด้วยกันมาด้วยกัน
ใช่เราเหลือกัน2 คน
ก็บอกว่าอย่างพี่เล็กจะใช้แต่ของดีไงแม่อะไรเงี้ยเอายกตัวอย่างง่ายๆอย่างกุ้งต้องเป็นกุ้งอะไรคะ
อืม
กุ้งที่ร้านเรามีกุ้งเล็กนะคะกุ้งเล็กก็คือคุณแม่ดูดีๆนี่คือกุ้งเล็กบ้านหนู
โอ้โห
นี่เล็กอ่ะ
ใช่ค่ะอันนี้คือกุ้งขาวไซส์29ตัวโล
แม่ต้อง
โอ
อุ้ยเอาช้อนตักให้ดูจริงเลยอ่ะ
้
เอาจน
อุ้ยนี่อันนี้อ่ะเอาตัวนี้อ่ะ
อ่ะ เนี่ยค่ะ
อุ้ย
อันนี้คือกุ้งอะไร
อันนี้คือกุ้งลายเสือ
อ่
กุ้งลายเสือ
หนูจะใส่ในกุ้งอบวุ้นเส้น
า
โอ้
โอ้ย
ใช้กุ้งแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะแต่ถามว่าได้กำไรไหมบอกว่าได้ค่ะไม่ได้จะขายทำไมหาว่าโกหกแต
โอ้ เออเออ่ น้อยนิดนะ
มันไม่ได้เยอะค่ะ
แล้วก็ดูดิแกงส้มอ่ะเป็นแกงส้มกั้งอ่ะ
กั้งด้วย
เออ
แกงส้มนะคะนี่เป็นแกงส้มหน่อไม้ดองแล้วก็จะเป็นกั้งไข่
เออฮะ
แล้วก็แกะให้เรียบร้อย
ว้าว
อยู่โน่นจานอยู่โน่น
น้ำไหลหลากเหรอคะ
นะ ใช่
อยากชิมมากเลย
อยากชิมมากอ่ะ
ลองชิมดูค่ะ
ขออนุญาตได้ไหมคะ
เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
วันนี้นะพี่เล็กนำเมนูมานะคะคุณผู้ชมขาหลากหลายมากเลยคุณแม่ไล่มาสิเห็นปลาหมึกตรงหน้าไฮอ่ะ
อันนี้คือ
นี่
อันนี้นะคะเป็นปลาหมึกนะคะปลาหมึกกระดองเรือประมงเล็กเนี่ยเขาจะออกไปแค่วันเดียวแล้วกลับมาเลย
จ้ะ
อืม
แล้วก็ส่งมาหาหนูเลย จะไม่มีการแช่ฟอร์ม
ตรงเลยเหรอ
ไม่มีฟอร์มาลีนไม่มีน้ำเกลือ
อ๋อ โอ
ตรงเลย
เดี๋ยวคุณแม่ทานคุณแม่จะรู้เลยว่ามันเด้งแล้วมันกรอบ
้
อื
จริง
ถ้างั้นพี่ไฮายชิมให้น้อง
ม
ๆอัน
ฟังหน่อย
ต้องชิมแล้วล่ะ
นี้คือน้ำจิ้มที่เป็นน้ำจิ้มมะขามนะคะ
อุ้ยน้ำลายสอ
จ้ะ
ส่วนอันนี้เป็นซีฟู้ดอันนี้เป็นที่หนูผสมใช่ค่ะ
สูตรของเราเองเหรอพี่
ขอสดนะ
ทำเองค่ะ
เขาทำน้ำจิ้มเด็ดมาก
อืม
อันนี้นี่หนูผสมเองนี่เป็นสูตรของหนูเองอีกต่างหากคือเอาสองอย่างผสมกันในอัตราส่วนที่หนูแบบ
อื ม
happy
พี่เล็กของดิฉัน
อันไหนจี๊ดจ๊าดสุดพี่จ๋า
ไป show ให้ดิฉันทุกปีน้ำจิ้มนางเด็ดมากพี่ไฮ
ลองชิมทุกอย่างค่ะ
อ่า
ไม่กินอันนี้กรอบๆอ่ะไม่กินกรอบๆ
ไหนอ่ะ
เป็นไงคะ
แม่
อ้าว
แกงส้มมารส
หนูไม่รู้ว่ากินตรงไหน
เลิศมากแม่
แกงส้มอันนี้
จิ้มเลยใช่ไหม
อยากจิ้มอะไร
พี่อ้วนรีเทิร์นเรียกว่าแกงส้มนางฟ้า
อ่ะไหนแซ่บสุด
อันนี้
หนูไปออกรายการมาแล้วแกถึงขั้นตามมากิน
แซ่บ เห็นบอกว่าถ้าเป็นปูนาเป็นไงฮะปูนาฮะ เห็นบอกว่ามีคนสั่งซื้อ
ปูนาตอนนี้หนูขาดตลาดมากปูนาหนูต้องใช้ปูนาที่อยู่ในกระชังเพราะว่า
อ่าฮะปูนาเลี้ยง
หนู ใช่หนูอยากให้มันไม่มีพยาธิไม่มีปรสิต
นี่
โอ้
เนี่ยค่ะ จริงๆเป็นคนกรุงเทพแต่ชอบเห็นแบบเวลาคนต่างจังหวัดกินแล้วอุ้ยมันอร่อยจะเขาเล่า แล้วจริงๆแล้วหนูก็มาหัดกินที่ร้านหนู
อืม
มันมีความหอมในมันปูซึ่งแต่ก่อนหนูก็งงว่ากินอะไรกันน่ะ
ใช่มัน
อืม
ตัวเท่านี้กินปูม้าไม่ดีกว่าเหรอ
อืม เออ
สุดท้ายเขาก็มีเสน่ห์ของเขาแต่ละอย่าง
แล้วตอนนี้ร้านความกระเทยมีกี่เมนูแล้วคะ
ฮะ
ไม่คือร้านเนี่ย
ร้านความกระเทย
เทยทะเลซีฟู้ดแต่ว่าความกระเทยเขาเนี่ยความเป็นกระเทย
อ๋อ
ความกระเทยเนี่ยเยอะมากความกระเทยนู้นความกระเทยทำเองความกระเทยมือถึงและที่สำคัญความกระเทยตอนนี้มีความกระเทยตอนแรกจะทำกี่เมนู
เออ เออ
ตอนแรกอะหนูแค่จะขายหอยแครงลวก
เออ
อย่างเดียวจริงๆคุณแม่หอยแครงลวก
ตอนนี้คือ พอความกระเทยเกิดขึ้นปุ๊บเป็นไง
300กว่าเมนู300กว่าเมนูแล้วค่ะแม่ มันก็มีกั้งกระเทียมอะไรเงี้ยค่ะ
ข้าวผัดอันนี้เขาเรียกว่าข้าวผัด
อ๋อไม่เรียกข้าวผัดค่ะเขาเรียกปูผัดข้าว
อ๋อ
โอ้ปูแน่นมาก
ไม่เพราะว่าปูเยอะมากเราใช้ปูแบบ
เยอะกว่าข้าว
ใส่
3
ปูแน่น
ปูประมาณ 3
ขีด
มาก
ขีดใส่ในหนึ่ง
ใช่ 3 ขีด
เขาขายเท่าไหร่อ่ะพี่
จานในหนึ่งจาน
299ค่ะ
โอ้ไม่แพงนะ
อร่อยมากเลยหยุดกินไม่ได้เลยอ่ะ
ไปก่อนหน้าที่จะมานี่นะรู้ไหมความกระเทยคือไลฟ์ขายน้ำหอมเป็นเจ้าแรกๆนะกี่ปีแล้วพี่เล็กจ๋าพี่เล็ก
อ้าว
4 ปี5ปีแล้วมั้งคะ
ไลฟ์ ตอนไลฟ์แรกๆขายดีไหมเพราะว่าเรา
ตอนนั้นยังไม่มีใครทำเลยเนาะพี่เล็กเนาะ
ก็ตอนนั้นมีอยู่ไม่กี่คนนะคะที่มี
เป็นเจ้าแรกๆอ่ะ
อืม
อืม
ทำ ก็คือแต่ก่อนก็คือเปิดร้านด้วยร้านเทยทะเลใช่ไหมคะแล้วพอมาช่วงปลายๆที่ก่อนที่เราจะปิดที่คุณพ่อป่วย
อืม อืม
นะฮะเราก็อ่ะขายออนไลน์ด้วยจะได้มีเวลาไปดูด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 
ก็เลยทำคู่กันมา
นี่ดูเป็นเจ้าแรกๆก่อนใครเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
สวย
คนที่เริ่มก่อนก็ก้าวมาไกลกว่าคนอื่นทุกวันนี้ยังไลฟ์ขายอยู่ไหม
ก็ยังไลฟ์อยู่บ้างค่ะไลฟ์อยู่ค่ะ
แล้วยอดเป็นไงฮะในการไลฟ์เอาแรกๆแรกๆ
ก็ถ้าแรกๆก็ถามว่าจริงๆไหมถ้าช่วงแรกๆคู่แข่งอาจจะน้อยเราก็อ่ะโอเคละค่ะก็โอเคถือว่าดีมากนะคะก็ได้มีเงินมาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่พูดตรงๆนะคะ
อืม
ทำบ้งทำบ้าน
ใช่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ทำบ้านสร้างบ้านหลังจาก นี้ก็คือว่าคุณพ่อป่วยที่เราจะต้องกลับบ้านไปดู
คุณพ่อเป็นอะไร
คุณพ่อป่วยเป็นมะเร็งนะคะแล้วก็กลับลำไส้นะคะกลับมาเป็นโดเรมอนถ่ายข้างหน้า
อ๋อนี่
อื
แล้วก็
ม
ตอนไปตรวจอีกพอเริ่มดีขึ้นก็แกก็ล้มหน้าโรงพยาบาลคราวนี้ก็เลยเป็นเรื่องใหญ่ที่แกจะ นอนเลยแกจะงองแงใช่ไหมครับคนผู้ใหญ่เจ็บตรงนู้นเจ็บตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม สุด อ้อนอ้อน
อ้อนแล้วก็ดื้อ
งั้นแสดงว่าตอนนี้คือดูแลขั้นไหน
อือหือ
ก็ต้องดูทุกอย่าง ก็คือนอนติดเตียงทุกวันนี้ก็ยังติดเตียงอยู่ติดเตียงมานานแล้วค่ะ
อืม
แล้วก็ล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้คุณแม่ก็เส้นเลือดสมองแตกอีก
โอ
อ้า
้
ว
ไม่ง่ายเลยค่ะ ถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับใครสักคน พี่เล็กจะเลือกหนทางไหน จะปิดร้านหรือไปต่อ ช่วงหน้ามาฟังค่ะ
หากินผู้หญิงทำมา
แล้วก็ล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้คุณแม่ก็เส้นเลือดสมองแตกอีก
โอ
อ้า
้
ก็เลยเป็นส่วนที่คิดว่าเฮ้ย
วมาป่วยซ้ำกัน
เรามีอาชีพเดียวไม่ได้แล้วเราต้องกลับมาทำอะไรสักอย่างแล้ว
อืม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 
อืม
เอาง่ายๆนะพี่หนูยังมีแรงอยู่
อืม
เท่ากับว่าตอนนี้คือเป็นเสาหลักให้กับทั้งคือคุณแม่เนี่ยใครดู
ค่ะ คุณแม่ก็เหมือนหนูประกบอยู่
คุณพ่อใครดู
คุณพ่อพี่ชายเพราะบ้านหนูมีกัน4 คน
ก็มา
ก็คือ
อืม
ช่วยกัน
เหมือนมีลูกคนละคนก็ประกบกัน แต่ว่าถ้าเกิดเวลาที่หนูต้องมาทำอะไรข้างนอกๆอะไรเงี้ยก็จะฝากกันไว้
ก็จะมีพี่น้องช่วยกัน
ใช่
เหนื่อยไหมพี่เล็กเหนื่อยไหมเพราะทำงานเยอะมากเลยนะเหนื่อยไหม
แต่มันสนุกนะคะ
อืม
กับ
กับการได้ดูแลเนาะ
ใช่มัน ไม่เอาไม่ตัดออกได้ไหม
แต่ว่า
ไม่เป็นไรพี่จ๋า
ก็คือ
เพื่อนเยอะเพื่อนเยอะ
มัน
พอ
เพื่อนเยอะ
คือเรื่องจริง
เอาง่ายๆความฝันสูงสุดก็คือว่าคือไม่ได้พูดดราม่านะไม่ได้ให้ตัวเองดูดีคือว่าเราเต็มที่จนกว่าเขาจะจากไป
จ้ะ จ้ะ
อืม
หลังจากนั้นเราจะ
อืม
ไม่เสียใจ คือแต่ก่อนนะที่หนูตัดสินใจสัตว์ปุ๊บว่าหยุดร้านเก่าเทยทะเล
คือเทยทะเลกำลังดีนะนะพี่โกเนาะ
ดังมากพี่ดังมากหนูบอกแล้วดังมาก
ดังมาก
หนูตัดปุ๊บเพราะคุณส่วนหลายคนมีงานเยอะ
อืม
อันนี้ปุ๊บมันกลายเป็นหนูเหมือนก็ต้องดูกับเพื่อนไม่กี่คนอะไรเงี้ยพี่โกอะไรเงี้ยแล้วก็แบบถ้าเราไม่หยุดตรงเนี้ย
อืม อืม
แล้วหนูต้องไปเคาะ โลงพ่อกินข้าวเหรอ
อืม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 
แม่ก่อนเลย
ตอนนั้นนะพี่เล็กตัดสินใจยากไหมแบบที่แบบจะต้องเพราะร้านมันกำลังบูม
ไม่ค่ะ
ไม่เลย
ไม่เลยใช่ไหม
ไม่ค่ะเพราะว่า
พัวเลยนะ
พี่ตาคิดดูนะว่าถ้าเกิดเราอ่ะ พ่อกินข้าวซี
อืม
แล้วเอากับข้าวที่เราทำไปวางให้
ไม่
อืม
กับเรากลับไปบ้านแล้วทำกับข้าว
เรา
ทำไม
เขาทาน
ยังเห็นเขาอยู่
พี่เล็กไม่ให้ทีมทำล่ะตัวเองก็กลับมาดูแลพ่อ
ไม่ได้ค่ะเพราะอย่างพี่เนี่ยหนูเป็นคนลุยก็คือลุยต้องลุยเต็มที่
เราเป็นคนลงมือเอง
ใช่คือทุกอย่างมันเป็นสูตรของหนู
อ๋อ วันนี้ที่จะทำคือ
หมูสามชั้นอบวุ้นเส้นค่ะ
อ้าวมาดู
มีข่ามีกระเทียม
ข่าค่ะพี่เล็กใช้ข่านะคะกระเทียมทุบนะคะ
แล้วก็รากผักช
เราทาเนยีก่อนเสร็จแล้วรากผักชีนะคะในนี้นะคะให้ดูนี่แล้วก็หมูสามชั้นเราจะหมกหมูสามชั้นไว้ด้านล่างเพราะหมูสามชั้นจะหนากว่าจะได้สุกนะคะ ต่อไปเราจะมีเห็ดหอมเราจะใช้ความหอมจากเห็ดหอมนะคะลงไปแต่ถ้าเกิดเราทำเป็นกุ้งเราจะเอากุ้งไว้ข้างบนค่ะนะคะ
อืม อืมแต่วันนี้เราจะไม่
อ๋
ใช
ใช้กุ้ง่
อเพราะกุ้งมันจะสุกง่ายกว่าหมูเนาะ
ใช่
เอ
อันนี้ก็จะเป็น
อ วุ้นเส้น
วุ้นเส้นนะคะวุ้นเส้นเลือกเอาเลยว่าอยากใช้อะไร
อันนี้คือน้ำซอสใช่ไหมคะที่ทำไว้แล้ว
ใช่ค่ะนี่คือน้ำซอส
นี่ด้วย
เนี่ยค่ะนี่ก็คือประมาณ2ช้อนโต๊ะของเรา
อืม
ก็จะเป็นน้ำจากตัวนี้แตกแขนงออกมาเป็นตัวนี้
อ๋อ อ๋อโอ
เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าคุณก็จะได้รสประจำของเรา
้
อืม คลุกเคล้า
เดี๋ยวเราจะคลุกเคล้า
ให้เข้ากัน
ดูไม่ยากอ่ะ
แล้วก็โปะลงไปเลย
แต่มันยากตรงซอสอ่ะ
มันซอสนี่แหละ
แม่
ใช่
พี่เล็กเธอส่งซอสไปให้ฉันได้ไหม
ใช่
จะเอาปะล่ะนี่หนูจะบอกให้แหม่มวิชุดาน่ะเวลานางกินคลีนของนางนางก็จะ
อ่า
สั่งออเดอร์จากหนูนะ
อ๋อเหรอ
อันนี้ไม่ใส่อันนี้น้ำมันหมูค่ะมันจะทำให้เส้นเนี่ย
นี่อะไรพี่เล็กที่ใส่อยู่เนี่ย มีกระซิบ
สวยแล้วก็เนียนแล้วก็มันวาว
อื
นะฮะ
ม
เสร็จแล้วก็ตั้งไฟ
ใช่ตั้งไฟ
ปิดฝา
อ๋อ
พอมันจะใกล้จะสุกใช่ไหมคะ อันนี้ในนี้มีเหล้าจีนแล้ว
อ่า
อ่าฮะ
นะฮะ
อ๋อใส่แล้ว
เราก็
อยู่ในน้ำซอสแล้ว
เหลือผัก
จะมาใส่ต้นหอม
พอสุกแล้วเป็นอย่างนี้ใช่ไหมพี่เล็ก
อันนั้นจะเป็น
ใช่เนี่ยค่ะหมู
นี
แนว
สามชั้นนี่
พอมันสุกแล้วมันจะออก
่
นี่
มา
เพราะว่า
จะเป็นอย่างนี้
อย่างนู้น
ความกรอบของหมูเนี่ยมันจะโดนเหมือนคล้ายๆเหมือนโดนอบอยู่ข้างล่างอะค่ะกับ
อ่าฮะอ่าฮะ
กับเนยกับซอส
ซอสที่มันจะตีขึ้นมาระหว่างที่มันระอุทุกครั้ง
เออเออเออ
อันนี้คือเมนูที่พวกหนูอยู่ร้านแล้วแบบกินทุกอย่างมาแล้ว
ก็เลย
อืม
วันนี้กินอะไรดีว่ากินอะไรดีอย่างเงี้ยจริง
ลอง
ก็ลองก็เลยลอง
มันก็เลยจะแตกออกไปจนกระทั่งจากหอยแครงก็เป็น300เมนูนี่แหละค่ะ
อันนี้คือลีลาการทำอาหารว่าเด็ดแล้วมาดูลีลาการไลฟ์ขายของของนางไหม
เอออยากเห็นนะ
อยากเห็นอยากเห็น
ความกระเทยไลฟ์ขายของจนสร้างบ้านได้เอามาดู
ความกระเทย โอ้
สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะแหมไม่ได้มาคิดถึงหรือเปล่าเอาดีๆช่วยหน่อยค่ะช่วยกันกดไลค์กดแชร์เอาเป็นว่ากดไลค์กดแชร์ไม่ไปลงหน้าบ้านแน่เพราะว่าหลังจากนี้แล้วจบไลฟ์ปุ๊บเราจะลบให้นะคะแต่ตอนนี้กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะ
เออ
ค่ะ
นะคะเพราะว่าวันนี้แม่จะเทให้ถูกๆนะคะไม่ทราบว่าอยากได้ประเภทไหนพิมพ์มาก่อนได้เลยเดี๋ยวบอกให้นะคะวันนี้
นี่ ไอ้มีเข้ามาล่ะบอกว่าว้ายหนูอยากซื้อน้ำหอมให้ผัวสักขวดหนึ่ง
อ๋อเดี๋ยวก่อนงั้นคุณแม่ถามก่อนหนูมีงบเท่าไหร่อ่ะมีงบเท่าไหร่
300 300
300ป้ายหน้าตลาดนัดเลยค่ะ อ่ะ300ไม่เป็นไรคุณแม่มีน้ำอบตอนนี้นะไม่ว่าจะไปไหนหนูคิดดูนะมันเป็นอินเทนต์มันหมักมาและที่สำคัญเลย ผู้ใหญ่ชอบผู้ใหญ่เข้าหาผู้ใหญ่ปุ๊บไหว้ปุ๊บได้เงิน ถ้าไม่ซื้อที่แม่นะ58 บาท บิ๊กซีก็มีโลตัสก็มีลงไปเลย
ถ้า 300เชิญเลยจ้า
นี่ มีมาใหม่แล้วพี่เล็กบอกว่างบไม่อั้นแจกช่วยเลือกกินให้เมียน้อยหน่อยเอาแบบไหนดี
กินเมียน้อย แล้วมึงใช้เฟซจริงหรือเปล่าเนี่ย ถ้าเฟซจริงมาซวยนะอีฉันไม่เกี่ยวนะเจ้าค่ะอ่ะเมียน้อยถ้าหล่อนอยากได้เมียน้อยที่เป็นยั่วเยนี่ ตัวนี้
อะไรนะอะไรนะ
เป็นน้ำหอมยั่วเยพอถามว่าเพราะอะไร
ยั่วเย
ตัวเนี้ยได้การโหวตมาแล้วจากผู้หญิงโคมเขียว
ค่ะ
อันนี้เรื่องจริงไม่ว่าจะเมืองไทยเมืองนอกหรือผู้หญิง
ค่ะ
ส่วนใหญ่ทำหาตัวนี้
อ๋อเหรอ
คือหนึ่งแต่อันนี้เรื่องจริงนี่เรื่องจริง
อ๋อมีข้อความเข้ามาบอกว่า ใช้กลิ่นไหนผัวฝรั่งจะหลงไหลคะ
อ๋อใช้กลิ่นไหนอันนี้แนะนำให้หนูล้างก่อนลูก
เออ
ก่อนที่จะใช้น้ำหอมไม่ว่าหนูเนี่ยอยาก
อยากมีผัวใช้กินไหนจะใช้ผัว
จะแบบว่า กุ้มกลิ่มเนี่ยนะล้างก่อนอะไรก็แล้วแต่รับรองว่าเชื่อแม่
มีคนถามมาอีกแล้วว่า
ค่ะ
หนูใช้กลิ่นไหนถึงจะมีผัวคะ
อ๋อใช่กันไหนจะมีผัวอันดับแรกเลยหนูต้องสะเดาะเคราะห์น้ำหอมแม่ทั้งหมดเนี้ยใช้ได้หมดเลยถ้าหนูซื้อ5ขวดหนูจะรอดไป5วันถ้าหนูซื้อ7ขวดภายใน7วันหนูจะไม่มีปัญหาใดๆเลย
โอ้อย่างนี้เท7 ขวดเลยเหรอ
เคยค่ะหนู หนูเคยเทแบบว่าเป็นเซตแบบว่าเป็นเรื่องเป็นราวแบบ20
อร่อยมาก
ขวด30 ขวดก็มีสมัยก่อนนะฮะแต่เดี๋ยวนี้หนูจะขายแบบว่าเททีละขวดทีละขวดแต่ว่าเป็น10 ขวด20 ขวดอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็เป็นลีลาการขายเห็นไหม
ร้อนสนุกอ่ะ อืม
บอกเลยว่าทุกวันนี้ก็ยังขายอยู่
ก็ยังขายอยู่ค่ะ
แต่ก็จะสลับกันกับร้าน
ใช่ก็จะเน้นมาทางนี้หน่อย
โอ้
เพราะว่าเราต้องมาดูแล
แต่ดูแต่ว่าดีนะพี่เล็กทำสองอย่างเลยนะพี่เล็กเนาะ
มันเหมือนเอาง่ายๆนะครับในยุคนี้ถ้าเราทำอะไรอย่างเดียว
ใช่
ไม่พอแล้ว
ไม่ได้นะ
ไม่ได้แล้ว
ใช่
อีกอย่างหนึ่งถ้าแบบเหมือนคนทำออฟฟิศก็จะเป็นออฟฟิศซินโดรม
ใช่
มันก็เหมือนได้ปลดปล่อยมานี้เอามานี้สลับไป
เออ
เออ
สลับมา
เออเออเออ
อ่ะถ้างั้นฝากร้านเลยตอนนี้เทยทะเลซีฟู้ดกลับมาแล้วให้แวะไปกินได้ที่ไหนเวลาเปิดเวลายังไงพี่เล็กจ๋า
พี่เล็กฝากร้านเลย
ตอนนี้เทยทะเลนะคะเทยทะเลซีฟู้ดแต่ก่อนอยู่ที่พระราม 5ล้างไพ่นะลูกนะอย่าไปจำลูกกดสมองไว้เราย้ายมาเปิดที่ลาดพร้าว101แยก5นะคะลาดพร้าว101แยก5เราเปลี่ยนจากบุฟเฟ่เป็นแบบ à la carte ที่สำคัญขายไม่แพง
อ่า
อาหารจานด่วนเริ่มต้นได้45แพงไหม
ไม่แพง
ข้าวผัดปูปูเยอะๆไม่ใช่นี่ปูผัดข้าวนะข้าวผัดปูปูเยอะๆรับรองเยอะกว่าที่อื่น89 บาทแพงไหม
ไม่แพง
มีห้องแอร์ให้นั่งมีห้องน้ำหอมๆมีต้นไม้แต่งสวยๆไม่ชาร์จแพงไหม
ไม่แพง
ไปไหมเนี่ยเราอะ
ไป
ลาดพร้าว101แยก5
ทุกวันไหมทุกวันไหมเปิดทุกวัน
นั่นแหละค่ะ เปิดทุกวันค่ะเปิดทุกวันแต่ว่าจะมีวันหยุดพนักงานประท้วงบอกเหนื่อยมาก ขอหยุด
ก็คนอกแหกเยอะ
เดือนละ 2 วันนะแค่นั้นเองเนาะแต่เราจะแจ้งก่อนนะคะก็เปิดตั้งแต่
อ๋อ
11:30 นนะคะ 11 โมงนะพี่โกเนาะ 11 โมงถึง 4 ทุ่มตอนนี้นั่งได้แล้วค่ะแต่ก่อนนั่งได้ถึง 3 ทุ่ม
แวะไปคุณผู้ชมค่ะเราขึ้นเบอร์ให้เนาะแนะนัดแนะกันเผื่อว่าจะโทรไปถามว่าวันไหนวันหยุดวันนี้มีอะไรมีกุ้งมีกั้งก็ว่ากันไปติดต่อ
นั่งกินยืนกินก็ได้ สีนั่นนี่ไงสี
เออ
สอบถามกับพี่เล็กได้เลยส่วนไลฟ์น้ำหอมเข้าไปดูได้ที่
ค่ะ
Facebook
เพจค่ะ Zeta World ชื่อพี่เล็กนะคะ ZETAR นะคะแล้วก็ World ค่ะที่แบบแม่ขำอะไรชื่อหนู Zeta World ค่ะนะคะง่ายๆเลย
เป็นอีกหนึ่งคนที่อยู่ในอาชีพที่เราเห็นอยู่แล้วเนี่ยแล้วเราก็เห็นเลยว่าคนนี้กตัญญู
อืม
ดูแลพระที่บ้านดูแลพ่อดูแลแม่
หนู มันเป็นหน้าที่อยู่แล้วแม่
มันเป็นหน้าที่แต่ว่าสิ่งหนึ่งก็เป็นสิ่งที่เรากำลังชื่นชมคุณผู้ชมคะหนุ่มเชื่อว่าใครๆก็ทำไม่ต่างจากพี่เล็ก
ใช
เราไม่ได้พิเศษกว่าใครแต่วันนี้มาในรายการผู้หญิงทำมาหากินอาชีพก็ต้องทำหน้าที่ลูกก็ต้องดูเป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยขอบคุณพี่เล็กค่ะ
่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
แล้วขอบคุณนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่โกค่ะที่มีหน้าที่สั่งพี่เล็กอีกทีหนึ่งด้วยแวะไปค่ะแวะไปนะคะเทยทะเลซีฟู้
แต่พี่เล็กเก่งด้วยแหละ เย้
ด อร่อยมากช่วงหน้ามีเรื่องสำคัญที่จะมาคุยกันต่อสักครู่เดียวค่ะ
นะจ๊ะ
ทำมาหากินผู้หญิงทำมาหา
คุณผู้ชมอยากเล่าให้ฟังว่าเวลาพวกเรากินข้าวแล้วอยู่กัน4คนพวกเราคุยกันทุกเรื่องนะ
ผู้หญิง
อยากจะถามว่าเวลาผู้หญิงอยู่รวมกันนะเขาคุยเรื่องอะไรกันบ้างทุกเรื่องไหม
จิปาถะนะทุกเรื่อง
ทุกเรื่องถ้าผู้ชายเดินผ่านก็เสร็จเราอ่ะ
พวกเราคุยกันจนกระทั่งแม้เริ่มถามกันแล้วว่าเคยมีปัญหาเรื่องของกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ไหม
กลัวที่สุดเวลาเมนจะมา
เมนมาหรือเมนใกล้หมดโอ้โ
เวลามีรอบเดือน
ใกล้จะมาเนี่ย
หสุดอะ
มันก็จะมีความรู้สึกอ่ะ
ผู้หญิงเรานะขาดความมั่นใจเลยนะหนู
มัน ใช่คุณแม่
แต่วันนี้เราอยากบอกด้วยความรักและห่วงใยคุณผู้ชมจริงๆว่า
อือหือ
เรื่องแบบนี้ถ้าคุณรักกันจริงคุณต้องคุย
ต้องบอกนะคุณแม่
คุณต้องเล่าสู่กันฟังหรือแม้กระทั่งถ้าคุณเป็นสุดขีดแล้วมันจำเป็นจะต้องไปพบแพทย์คุณอย่าอายคุณอย่าเก็บเพราะว่าจากเรื่องเล็กๆมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่
ค่ะ
ไม่ดีไม่ดี
บางทีหมออาจจะต้องใช้เวลานานกว่าจะจัดการกับเรื่องนี้ได้
ใช่
เพราะฉะนั้นวันนี้หนูแบบได้เชิญกูรูที่จะมาให้ความรู้เราในเรื่องของการรักษาทนุถนอมในจุดซ่อนเร้นขอต้อนรับคุณบาค่ะ
อ๋อ อืม
CEO ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดจุดซ่อนเร้น Nature Mousse ค่ะ
อื ม
คุณบาค่ะ
คุณบาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่
โอ้ยดีเลย
แม้วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องสำคัญนะของผู้หญิงนะ
ใช่ใช่
มองข้ามไม่ได้นะคะคุณผู้ชมขาแต่ว่าทำไมสงสัยว่าทำไมคุณบาถึงมาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ คือบาร์เนี่ยเป็นคนที่มีปัญหาในเรื่องของแบบว่าระคายเคืองกลิ่นอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็ เรื่องของตกขาวไม่คุยกับใครค่ะ แล้วทีนี้เหมือนแบบว่าเราก็รู้สึกว่าเราไม่มั่นใจแล้วชีวิตคู่มันก็เหมือนแบบมันมีปัญหานะคะ มันจะรู้สึกระแวงอะ
อืม
และอีกอย่างหนึ่งที่บาร์แบบว่าเริ่มทำตัวนี้จริงจังก็คือมีคนหนึ่งที่แบบติดต่อธุรกิจกันเขามาคุยว่าแบบชีวิตคู่เขามีปัญหาและเขาถึงแบบถึงขนาดแบบขั้นรุนแรงเลย
เนื่อมกำลังมองว่า เบื้องต้นถ้าเริ่มมีกลิ่นในจุดซ่อนเร้นถ้าคุณไม่มีสามีมันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะแต่ถ้ามีสามี
มันเป็นเรื่องสำคัญนะจ๊ะ
มันเป็นเรื่องสำคัญ
ไม่ได้
นะ
มากเลยอะ
นะไม่
ไม่ได้
ยาก
ได้
นะฮะ
เรื่องใหญ่เลยนะคุณแม่
มากเลยที่จะคุยกัน
ก็เลยรู้สึกว่าปัญหานี้มันเป็นปัญหาของผู้หญิงหลายคนที่แบบเป็นแบบเรา แต่ว่าไม่กล้าที่จะบอกใครหรือบอกคนข้างกายอะไรเงี้ย แต่คือเหมือนแอบไม่มั่นใจอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย คือจะค่อนข้างอาย
สำหรับคุณมาเองไปพบทางออกตรงไหนและเจอตัวนี้ได้อย่างไร
ก็คือ คนหนึ่งที่มาคุยกับบาร์ก็คือคนที่รู้จักกันนะคะ ที่แบบช่วยงานบาร์อยู่อะไรเงี้ยค่ะ เขาไปเจอนะคะ ไปเจออาดีท่านหนึ่งที่ทำสูตรเกี่ยวกับตัวนี้
อืม
แล้วแนะนำให้เขาใช้
อืม
และเขาใช้เนี่ยคือเขาดีขึ้น เขาก็เลยแนะนำว่าลองเอาตัวนี้ไปทำไหมอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าคุณบามีปัญหาไหมลองเอาไปใช้ไหม
อืม
แต่ว่าตอนที่เขาเอามาให้เนี่ยคือไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะใช้จริงจัง ก็เอามาวางไว้ตั้งไว้ในห้องน้ำอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็อาบน้ำก็หยิบใช้บ้าง
ค่ะ
ก็ใช้ไปจนหมดขวด
อืม
ประมาณสักเดือนหนึ่ง เรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมปัญหาแบบกลิ่นแรงของเราหรือว่าที่เราระคายเคืองภายในเราก็เลยมองว่าเอ๊ะมันน่าจะมีผู้หญิงหลายคนนะคะที่มีปัญหาแบบเราแต่ว่าไม่กล้าที่จะพูดออกไป
ใช
ก็เลยมีความคิดว่า
่
อยากจะคุยกับทางทีมที่เขา คิดค้นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะแบบจริงจังเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ลองคุยกับเขาปรากฏว่าเขาบอกว่าตัวที่ผลิตตัว
ค่ะ
Nature Mood ตัวนี้มันเป็นสมุนไพร
ค่ะ
6 ชนิดตัวแรกก็จะมีพันนิยานะคะแล้วก็เหงือกปลาหมอนะคะแล้วก็ทองพันช่างนะคะโกดขมิ้นนะคะแล้วก็ตัวเด็ดก็คือกวาวเครือขาวค่ะ
อืม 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 อ
จะมี 6 ชนิดที่เป็นแบบว่าเป็นสารสกัดหลักจะช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยมีความสดชื่นนะคะคือสามารถใช้ได้ตั้งแต่ผิวบอบบางเลยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะโอเคเพราะ
ื ม อืม อืม
มันอ่อนโยนมันอ่อนโยนพอที่จะ
ว่าเราได้ทดลองใช้จริงใช่ใช่
เห็นบอกว่าขายได้เป็นล้านขวดแล้วเหรอคะ
ยอดขายนี่คือแบบตกใจกันหมดเลยใช่ไหม
โอ้
<laughs> ก็ขายมาประมาณ2 ปีนะคะ2 ปีกว่านะคะตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่ายอดมันจะเติบโตขนาดนี้ก็ขายออกไปแล้วล้านกว่าชิ้น
เออเออ
ใช่ค่ะ
ก็แสดงว่าคนเนี่ยเป็นกันเยอะแต่ว่าไม่กล้าจะพูด
ไม่พูด
ใช่ค่ะไม่กล้าพูดแล้วก็
อืม
90% คือกลับมารีวิวนะคะแล้วก็ซื้อเนี่ยคือไปฝากคนในครอบครัวหรือว่าแนะนำเพื่อนฝูงคนใกล้ตัวเนี่ยคือให้มาใช้
อืม อืม
อืม
ค่ะใช้แล้วก็ที่เราอยู่ได้เนี่ยค่ะเพราะเกิดการซื้อซ้ำสูงมากค่ะคนหนึ่ง3
อืม
ขวด5 ขวด10 ขวดตลอดเลยค่ะ
พี่บาแพงไหมเนี่ยแพงไหม
ไม่แพงนะคะถ้าจะเทียบกับน้ำยาผลิตภัณฑ์ จุดซ่อนเร้นนะคะตามท้องตลาดเนี่ยถามว่าแพงไหมก็ต้องบอกว่าแพงแต่ว่าราคา390 บาทเนี่ยถ้าจะบอกว่าไม่แพงเนี่ยคือเราต้องถามว่าเราใช้แล้วเราได้อะไรจากตรงนั้นคือมันได้ในเรื่องสุขภาพความสะอาดความมั่นใจคืนมา
อืม
ถ้าอย่างนั้นวันนี้เราจัดโปรกันซะหน่อยไหมคะ
ขอเป็นพิเศษหน่อยนะพี่
มีโปรไหม คะ
โปรเป็นไงบ้างจ๊ะ
390 บาท 1 ขวดใช้ได้ 1 เดือนแต่ถ้าคุณซื้อ
ใช่ค่ะ
2 ขวดราคาจะเป็น 780 บาทแต่คุณผู้ชมถ้าซื้อ 5 ขวดซื้อไปฝากญาติพี่น้องเนี่ยปกติจะราคา 1,950 บาทแต่ว่าเราไม่ขายราคานั้นขอลดได้เหลือเท่าไหร่คะ
หรือ 1,750 ค่ะ
1,750 บาทนี่ คุณผู้ชมขาสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศนะคะหรือว่า
หนูลองดมดูดิ
search เข้าไปที่
ค่ะ search ใน Google เลยค่ะ Nature Mood นะคะหรือว่าพิมพ์ว่า Pure Nature นะคะหรือว่าเข้าไปที่ Facebook ก็ได้ค่ะณติยาบาร์ก็ได้นะคะ
แม่พรีเซนเตอร์นะคะก็เป็นสาวแซ่บ2,000 ปีนะคะอย่างพี่ฮันนี่นะคะและยังมีน้องกระแตคุณแม่สุดเซ็กซี่อีกด้วย
นะ
ใช่ค่ะโปรวันนี้ค่ะ
ค่ะโปรนะคะถ้า1ขวดนะคะ390 บาทนะคะก็ใช้ได้ประมาณ1เดือนนะคะถ้าซื้อ2ขวดนะคะ780 บาทแต่ว่าเด็ดกว่านั้นคือถ้าซื้อ5ขวดนะคะจากราคา 1,950 บาทนะคะเหลือแค่ 1,750 บาทเท่านั้นค่ะ
เย้
สั่งซื้อนะคะได้ที่ตัวแทนนะคะ Pure Nature ทั่วประเทศเลยนะคะหรือว่าเข้าไป search ใน Google นะคะพิมพ์ Nature Mood นะคะหรือว่า Pure Nature หรือว่าในช่องทางของแฟนเพจก็ได้นะคะหรือเข้าไปที่ Facebook ณติยาบาร์ก็ได้ค่ะ
นะ
จ้ะ
อันนี้โปรเด็ดมากๆเลย5 ขวดดีกว่านะคุณแม่เนาะ
กระแตกับพี่ฮันนี่
อืม
ต่อไปนี้จุดซ่อนเร้นจะไม่ใช่เรื่องเล้นลับ เล้นลึกหรือต้องหลีกเล้นอีกต่อไป เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่สามารถคุยกันได้ค่ะ ถ้าหากว่าคุณเข้าไปคุยกับ Nature Mousse ค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณบามากค่ะ
ค่ะ พี่บ้าขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
คำคมของเราวันนี้นะคะ
คำคมของเราวันนี้
ไม่มีค่ะ
อะไรก็ได้กรอะไรก็ได้มาสักกรหนึ่งนะ
กลับบ้านดีกว่า
วันนี้คำคมไม่ได้เตรียมมาคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยววันหน้าเตรียมให้ใหม่หมดเวลาแล้วเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาบ่ายโมงตรง ทางช่องONE31วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เขาคือผู้หญิงทำมาหากิน ผู้หญิงทำมาหากินทำมาหากินทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใคร ถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ